สวัสดีครับ ช่อง LSMSport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้สดาฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เราก็มีฟุตบอลรายการสำคัญหลายรายการนะครับ คู่แรกก็จะเป็นชาเก้04นะครับ เปิดบ้านและการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ทนะครับ เวลาการแข่งขันนะครับ ตี 2:30 นะครับ สนามเฟตินอารีนานะครับ สตุ๊ตการ์ทต่อปปนะครับ ผลงานพบกัน2ทีมนะครับ ชาเก้เสมอสตุ๊ตการ์ท 1-1 นะครับ ชาเก้ชนะสตุ๊ตการ์ท 3-1 นะครับ สตุ๊ตการ์ทแพ้ชาเก้ 0-2 นะครับ สตุ๊ตการ์ทแพ้ชาเก้ 1-3 นะครับ ชาเก้เสมอสตุ๊ตการ์ท 0-0 นะครับ ก็เป็นชาเก้นะครับที่ดูดีกว่านะครับ ชาเก้นะครับทีมรองบ๊วยนะครับ มาด้วยระบบ 4-5-1 นะครับ ภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชนะครับ มานูเอลบอมนะครับ ไม่มีซูอัตแซดานะครับที่บาดเจ็บแล้วก็โอซานคาบักนะครับที่ติดโทษแล้วก็ลาฟเฮมันนะครับต้องเช็คความฟิตนะครับ ข้ามฟากไปทางสตุ๊ตการ์ทนะครับทีมเยือนนะครับมาด้วยระบบ 3-4-3 นะครับสตุ๊ตการ์ทนะครับน้องใหม่ของบุนเดสลีกานะครับและรองแชมป์บุนเดสลีกา2นะครับเฮดโค้ชชาวอเมริกันนะครับเปเลกิโนนะครับยังมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งเอริกทอมมี่นะครับคอนสตานตินอสนะครับมาร์โลปานอสแล้วก็มักซิเออร์อาวูยานนะครับ วันนี้นะครับจะนำมาระบบ 3-4-3 นะครับยังประกอบไปด้วย 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับดานิล ดิวาดี้นะครับซาซ่านะครับกอนซาโลโรแมวมาร์คโอลิเวอร์นะครับ คาดว่านะครับวันนี้นะครับชาเก้ผลงานออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่แย่มากนะครับย่ำแย่นะครับแพ้ไปนะฮะ4ใน5เกมหลังสุดนะครับ รวมทั้งแพ้เกมล่าสุดด้วยแล้วก็มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม5เกมหลังสุดนะครับสัญญาณไม่ค่อยดีนะฮะแม้ว่าสถิติของชาเก้จะดูข่มสตุ๊ตการ์ทนะครับคิดว่าไม่น่ารอดนะครับ ฟาสตุ๊ตการ์ทนะครับฟอร์มเริ่มต้นซีซั่นบุนเดสลีกาทำได้ดีขึ้นนะครับก่อนควบคว้าชัย2เกมจาก4นัดหลังนะครับแม้มีเสมอนะครับ2เกมใน3นัดหลังนะครับพร้อมเก็บ8แต้มนะครับในการลงสนาม4นัดหลังนะครับ เกมเยือนทำได้ดีขึ้นนะครับพร้อมกับแมตช์นี้คิดว่าราชสีห์น้ำเงินทรงบอลไม่ดีนะฮะคิดว่าฤดูกาลนี้ชาเก้เปิดตัวได้ไม่ดีแต่ก็พยายามจะกลับมาให้ได้เร็วที่สุดสตุ๊ตการ์ทฟอร์มใช้ได้นะครับคิดว่าแมตช์นี้ไม่เสมอก็ไม่น่าแพ้นะครับราคามาสตุ๊ตการ์ทปปนะครับเราก็ไปเลือกราคาเสมอนะฮะคู่นี้คิดว่า ไปอยู่สตุ๊ตการ์ทนะครับเป็นเรื่องราคาเสมอไว้นะครับคู่นี้ให้อยู่สตุ๊ตการ์ทราคาเสมอนะครับอีกคู่นะครับเป็นวิเคราะห์คู่โคเวนทรีซิตี้ครับเจอเรดดิ้งนะครับ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเวลาการแข่งขัน 02:45 นะครับสนามเซนต์แอนดรูทริเวียมนะครับโทฟี่สเตเดียมนะครับผลงานนะครับพบกันทั้ง2ทีมนะครับเรดดิ้งชนะโคเวนทรี 3-0 นะครับเรดดิ้งเสมอโคเวนทรี 0-0 นะครับโคเวนทรีเสมอเรดดิ้ง 0-0 นะครับ โคเวนทรีเสมอเรดดิ้ง 1-1 เรดดิ้ง ชนะโคเวนทรี สภาพทีมโดยทั่วไปนะครับโคเวนทรีซิตี้เจ้าบ้านนะครับน้องใหม่แชมเปี้ยนชิพดีกรีลีกวันนะครับในดิวิชั่น3นะครับของอังกฤษ ผู้จัดการทีมนะครับ English Mark Robit นะครับมาด้วยระบบทีม 3-4-2-1 นะครับยังมี list ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับจะเป็นจอห์นนี่โจนเจมี่อัลเลนนะครับแล้วก็ยูเลียนคอสตานะครับแต่ได้นะครับกุสตาโวอาร์เมอร์นะครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับผลึกพลังกับแมตต์กอร์ดอนนะครับ คายแมตต์แฟนเซนนะครับ เรดดิ้งนะครับเฝ้าทีมเยือนนะครับ ตอนนี้นะฮะกำลังครอบครองตำแหน่ง จ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพนะครับฤดูกาล 2020-2021 นะฮะและเกมนี้นะครับผู้จัดการทีมครับ ชาวเซิร์ฟนะครับเวสโก้ปาโนวิชนะครับมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะฮะยังไม่มีจอห์นสวิฟนะครับแล้วก็แอนดี้เยียมคอนนะครับโอ วีเอยาเลียนนะครับแล้วก็เฟลิเป้อารานูบาที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ก็ยังนะครับโดยไมเคิลโอลิเซ่นะครับแอนนี่ลินอตโฮต้านะครับ คาดว่านะครับเกมนี้นะครับโคเวนทรีนะครับผลงานหลังนะครับตกลงไปมากนะครับ เนื่องจากการแพ้นะฮะ4ใน 5 นัดหลังสุดนะครับ รวมทั้งแพ้รวด2นัดหลังด้วยนะฮะ เกมเยือนก็ drop นะครับเกมเหย้าก็ drop นะฮะ อีกฝ้าหนึ่งครับเรดดิ้งนะครับฟอร์มระยะหลังยอดเยี่ยมมากนะครับในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นะครับควบชัยชนะมา3นัดหลังติดเลยนะครับทำให้ชนะนะฮะ7เกมใน8นัดหลังสุดนะครับพุ่งผลไร้พ่ายนะครับในการเล่น8นัดหลังนะครับ นอกจากนี้นะครับทำได้ยอดเยี่ยมมากนะครับในการออกมาเยือนนะครับทำให้แมตช์นี้เรดดิ้งกำลังแรงนะครับคิดว่าน่าจะบุกมาอัดโคเวนทรีได้นะครับ ราคาวันนี้นะครับเรดดิ้งนะครับมาเยือนนะครับต่อปปนะครับไม่ค่อยแรงมากนะครับให้มาอยู่ราคา เสมอนะครับถ้าเสียน้ำไม่เยอะนะฮะแล้วก็มาอยู่ราคาปปไว้นะครับโคเวนทรีไม่น่าจะรอดไปได้ครับคิดว่าเรดดิ้งไม่น่าแพ้ด้วยนะครับเป็นวันนี้นะฮะเรดดิ้ง คิดว่าเข้าวินแน่นอนครับต่อเรดดิ้งนะครับปปหรือว่าอยู่ราคาเสมอนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอล2คู่นะครับเราให้สตุ๊ตการ์ทราคาเสมอนะครับแล้วก็อยู่เรดดิ้งราคาเสมอแล้วก็ปปไว้นะครับทีเด็ด2คู่นี้เข้าวินแน่นอนนะครับแนะนำเว็บดีๆนะครับ @lsmgo บริการดี24ชั่วโมงนะครับฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีฟุตบอลหลากหลายราคานะครับที่ท่าน เข้ามาสนุกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกครึ่งหลังเล่นได้หมดนะครับลูกเตะมุมลูกโทษนะครับลูกเขี่ยบอลนะครับ นะฮะ ดูบอลให้สนุกนะครับมาติดปลายนวมไว้หน่อยนะครับนะฮะขอให้ท่านวันนี้เข้ามาเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ